สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้ นะ อยู่ดีๆนี่เงินเนี่ยเงินของคุณเลยนะคะ บุญกุศลเปิด บุญเก่าเปิด คลังเก่าเปิด นี่บุญของคุณเลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์ เปิดมาเนี่ย ใครได้รู้ ใครได้ดู วันนี้ใครได้ พอได้รู้ว่าตัวเป็นงี้จับต้องได้ ทำได้นะคะ คือว่าสมบัติเก่าคลังเก่าคน <coughs> คนมีวาสนานะคะ เนี่ยเปิดมาเนี่ยหก การเงินเนี่ยคือว่าทุกครั้งจะเปิดมามีวันนี้มีใช้ เดี๋ยววันนี้หมด อย่างนี้ แต่อันเนี้ยเหลือ เหลือให้คุณโชคลาภคุณมีมา การเงินจะเข้ามาให้คุณมีเหลือเฟือนะ ความสำเร็จนะ เนี่ย พ่อศิวะหนึ่งคทา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปะเลยตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เลยตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เหมือนเทพที่คุณบูชานี่อะไรนะหนึ่งคทาเนี่ย คือ ปราบ ความสำเร็จไปหมด ความเข้มแข็งการงานครอบครัว หรืออะไรอย่างเงี้ย คืออำนาจวาสนานะคะ ถ้าบูชาได้หรืออะไรทำนองเนี้ย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้บูชาพ่อศิวะใครก็ได้ เขาเปรียบเทียบว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะทำการอะไร คุณต้อง นึกถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์อะไรของคุณทำไว้ เขาให้ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณทำอะไรก็จะเซก็ตอนนี้วันนี้วันนี้ถือเป็นวันดีจะปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็จะมี คิดให้รอบคอบตั้งสติให้ดีคุณไม่ล้มหรอกนะคะ คุณจะเหมือนเซก็จะมีสิ่งที่หนุนหลังนะ คุณเลือกเอาคุณจะเดินข้างหน้าเดินข้างหลัง ไม่ว่าการงานหรือว่าจะการลงทุนทำอะไรคุณมีสิ่งที่ประคับประคองตัวคุณ วันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของคุณเลยนะคะ หกเหรียญที่เปิดมาคือว่าบุญกุศลเก่าที่คุณทำไว้ เขามาเปิดมาเหมือนคนกำลังจะจมน้ำอยู่แล้ว กำลังตัดสินใจอะไรไม่ถูกชีวิตแก้ไขไปวันๆ แต่เนี่ยเปิดมาหกเหรียญคือบุญกุศลเก่าของคุณเปิดในวันนี้ ถ้าคุณเห็นแล้ว ถ้าคุณรู้จักคุณ กระทำเนี่ย คุณเปิดรับเหมือน แค่น้อมรับอะไรของคุณไว้คุณคุณต้องเปิดทางของคุณความสำเร็จคุณมีให้วันนี้คือเป็นโอกาสของคุณที่จะแบบบางทีพอได้หกเหรียญคุณไม่รู้ว่านึกว่าเป็นเงินเป็นทองแต่ไม่ใช่เลยบางครั้งการที่ติดขัดอะไรของคุณเนี่ยการที่มีอุปสรรคการที่ติดขัดวันนี้คุณดิ้นรนแก้ไขหรือวันนี้คุณหาคุณจะได้ไปนะคะคุณจะเป็นผ่อนคลายที่เคยทุกข์เคยวิตกกังวลอะไรคุณจะดีขึ้นนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงของใครวันนี้ทักไม่ดีก็ใจเย็นๆพรุ่งนี้อาจจะดีได้นะคะ แต่ถ้าวันนี้ทักดีคุณก็ต้องทำรับให้ดีๆว่าคิดให้รอบคอบว่าทางไหนจะตัดสินใจเป็นไพ่ที่คุณจะอาจจะมาเตือนแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ทั้งดุทั้งนะทั้งมีสติมังกรจำศีลนะมังกรจำศีลหรือพญานาคหรือดวงชะตางูใหญ่อะไรคุณอยู่ในฐานะที่คุณจำศีลมีพระอยู่ข้างในเปิดมาเขาไม่ให้คุณทำอะไรทั้งนั้นคุณเปิดในเรื่องถ้าถ้าคุณพ่นไปในเรื่องที่ไม่ดีคิดดีทำดีปากเป็นมงคลนะกับตัวเองก็พูดให้พรตัวเองอะไรทำนองนี้นะคะจำศีลไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเหมือนทำพ่นมาเรื่องไม่ดีเหมือนอ้าปากพ่นมาเรื่องไม่ดีไฟนั้นก็จะล้อมตัวคุณเพราะว่ามันเป็น กรรมที่ว่าพ่น พ่นมาสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นให้คุณจำศีลนะคะ คุณจะมีความสำเร็จเรื่องที่คุณ ปรารถนามุ่งหวังการงานนะการเรียนเนี่ยสี่คทาเนี่ยการเรียนการงานหรือว่าความรักที่อยากจะให้สมหวังหรืออะไรแต่คุณก็มีตัวช่วยมีพลังที่ช่วยตัวคุณคือเนี่ยคนกำลังอยากจะจบอยากจะได้งานการทำงานความสำเร็จวันนี้อยู่ในตัวคุณสี่เสาสี่คทาเนี่ยไม่ให้คุณเอียงไม่ให้คุณล้มมีประคองตัวคุณนะคะคือความสำเร็จให้วันนี้นะคะวันนี้ก็ถือว่าดีสี่คทาในตัวคุณก็ดีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ว่า ไม่ให้ทำร้ายใครเพราะฉะนั้น คุณน้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตคุณจะได้ มีการเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะ คืออันเนี้ยพลังพลังของการเปลี่ยนแปลงวงล้อหยินหยางเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณทำไม่ดีก็มีทั้งมีทั้งพลังบุญและพลังกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นคนจะได้พลังดีๆ ชีวิตดีๆ ต้องมีสิ่งดีๆ เหมือนมีใจที่ ใจบุญใจกุศลใจที่มีคุณธรรมนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไพ่วันนี้อ่าคุณอ่านวันนี้คุณทำให้ถูกให้ต้องคุณทำดีๆ แล้ววันนี้คุณจะมีเหมือน วงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คุณก็ต้องนับน้อมรับด้วยว่า บางคนก็จะเหมือนเป็น มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ อันเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆเข้ามาเราต้องรับให้ดี อย่าให้หมุนไปทางที่ตกต่ำนะคะ หยินหยางมันมีแบบนี้นะคะ คือคือคุณต้อง ทำให้ดีวันนี้ทำให้ถูกให้ต้องนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เกิดวันอังคารนะคะ โอ้ ชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรฝ่าฟันไปได้ นะ ฝ่าฟันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เดี๋ยวเหมือนว่ามีมี หนึ่งดาบเนี่ยจะเป็นเทพธิดานางฟ้าราชินีตามแต่ใคร จะเปรียบเนี่ยนะคะ คือว่ามีความสำเร็จเนี่ยมีความสุขคุณฝ่าฟันคุณมีความสำเร็จสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังวันนี้ทักทายวันนี้เปิดมาวันนี้คุณขอพรคุณทำอะไรเนี่ยแล้วคุณจะได้ความสำเร็จ ไปดูวันนี้เหตุการณ์จะไปถึงวันข้างหน้าก็ได้ ถ้าใครได้ฟังได้ดูเนี่ยก็คิดก็ทำคนกำลังมีปัญหาสี่ถ้วยชีวิตคุณใช้เรียบเรียบมีความสุขอย่างส่วนตัว มีความอุดมสมบูรณ์คุณไม่เหมือนนะคุณปองคุณไม่ไม่ไม่ใช่คนสังคมสูงอ่ะเนี่ยเขาอยู่ในการที่ว่าฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีฉันนั่งฉันปงฉันอยู่ได้ฉันสภาพฉันเป็นอย่างนี้ฉันอยู่ได้สี่ถ้วยอุดมสมบูรณ์ไม่ขัดไม่สนนะชีวิตมั่นคงนะชีวิตของคุณมั่นคงคุณอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่คุณมีถึงยังไงคุณก็มีร่มเงา นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะร่มไม้ใหญ่ ดาบของคุณก็ติดมงกุฎไม่ว่าปัญหาเนี่ยดาบหน้าดาบหลัง บอกให้เลยไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนปัญหาอะไรของคุณนะ มีสิ่งที่ทำให้คุณนะ อย่าลืมดูแล้วก็คุณวันนี้คุณก็จุดธูปนะขอพรจากเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาขจัดปัดเป่าให้ฝ่าฟันให้ความสำเร็จสิ่งที่คุณขอนะคะ คุณอยากได้อะไรคุณขอแต่อย่าโลภมากกันนะ ขอแค่ข้อเดียวความสำเร็จมีให้สรุปของคนเกิดวันอังคารวันนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ตีถ้วยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ชีวิตไม่อดอยาก อุปสรรคอะไรจะมาหาก็ปัดเป่าไปได้นะคะโรคภัยไข้เจ็บก็ทุเลาคุณปลายดาบของคุณนะมีเทพนะมีเทพให้เห็นมีเทพที่คุณศรัทธาให้ความสำเร็จของคุณทุกอย่างมี มีเทพอยู่ในมือมีความศรัทธาอยู่ในมือนะคะคุณจะมีความสำเร็จทุกอย่างคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืม คนเกิดวันพุธนะ ชีวิต คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยคุณจะมีสิ่งสิ่งที่คุณสิ่งดีๆเข้ามานะมีพลังที่ช่วยนะเหมือนคุณ เขาไม่ให้คุณจมน้ำไม่ให้คุณเป็นอะไรทั้งสิ้นนะให้ชีวิตของคุณมีมีเหมือนเป็นพลังดีๆจะจมน้ำอยู่แล้วเขาก็ดันคุณขึ้นมานะคะคือสิ่งดีๆกำลังเข้าหานะคะแต่คุณนะเป็นคนมีภาระมากเหลือเกินนะเหนื่อยเหนื่อยมากนะกับการงานแต่คุณก็มีสิ่งช่วยคือมีสิ่งพลังที่ช่วยเหลือให้ความสำเร็จจากคุณคุณหนักใจเหนื่อยใจกับงานที่คุณแบกอยู่นะคะคนเกิดวันพุธนะแต่คุณทำให้ดีทำให้ถูกพลังดีๆก็จะช่วยเหลือการเงินคุณมีคุณใช้อุดมสมบูรณ์การเงินคุณไม่ต้องห่วง ไม่ขัดไม่สนนะคะมีเงินมีทองใช้คือชีวิตของฉันสุขสบายฉันใช้ได้ใจฉันอะไรก็ได้ฉันใช้ชีวิตตัวฉันไม่คิดอะไรมากฉันใช้แบบสมถะเนื้ออะไรในทำนองนี้วันนี้อยู่ในการปลงแทบจะทุกคนเลยนะคะแต่วันนี้ก็มีเทพดีๆเข้ามาหาตัวคุณถึงภาระหนักอกหนักใจเรื่องการงานนะคะแต่ดวงฟุกๆยังไม่มีนะคะแต่มีเรื่องการเงินมีขายคล่องซื้อได้ซื้อง่ายขายคล่องหรือการงานสำเร็จอะไรทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้ ความเข้มแข็งนะ อำนาจวาสนาชะตา เป็นคนแข็งนะคะ เปิดมาด้วยเทพคุ้มครอง เทพขี่สิงโต คุ้มครองคนเกิดวันพฤหัส บางทีอาจคุณอาจจะไม่รู้ตัว บางทีทำไมคุณแก่งคุณแข็งอะไรเหลือเกินนะคะ สุขภาพร่างกายของคุณนะ คือพลังกรรมตอนนี้สุขภาพร่างกายเหมือนว่ามันจะไล่เข้ามาหาอีกปวดหัวตัวร้อนปวดท้อง ปวดฟันปวดอะไรตามแต่มันวุ่นวายนะคล้ายๆกำลังใจของคุณจะถดจะถอยคุณเหนื่อยเหนื่อยกับความวุ่นวายของบริวารหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่แบบว่า ทำให้คุณหนักอกหนักใจคุณคิดคุณแค้นอะไรเงี้ยเหมือนวันนี้ก็ถือว่าที่พลังกรรมมันตามเนี่ยนะคือว่าคุณเจ็บ อาจจะเจ็บป่วยของหายหรืออะไรแล้วแต่เหนื่อยวันต่อวันเพราะวันนี้คุณมีเทพคุ้มครองก็จริงแต่คุณก็ตั้งสติอยู่ให้สงบนะคะอย่าให้ พอเรารู้วันนี้เนี่ยพลังกรรมในตัวเราอ่ะมันมันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรแล้วกันไม่ใช่พลังกรรมเจ้ากรรมนายเวรแล้วกันนะคะติดตามมันหาเรื่องหาราวให้เราไม่สบายใจให้เราเดือดร้อนอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะคะคุณตั้งสติอยู่กับบ้านได้สงบ วันพรุ่งนี้ ก็ผ่านไปได้เพราะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะถึงยังไงคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะคุณมีเทพคุ้มครองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของคุณคือคุณมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์คุณเหมือนนะเหมือนเป็นคนที่มีคุณธรรมมีธรรมะในใจอะไรเงี้ยคุณไม่สนใจใครวันนี้ ลักษณะเหมือนคนเย่อหยิ่งหรืออะไรแล้วแต่คุณเหมือนไม่สนใจชีวิตคุณปลงๆนะคะเหมือนเนี่ยคุณอยู่ในศีลในธรรมคุณปลงทุกอย่างคุณเลยไม่ค่อยมีทุกข์คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ค่ะก็ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ เป็นไพ่ตัวรวมนะคะขอเป็นตัวแทนตัดให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ การเงินมีใช้นะ คุณก็เหมือนว่า ชีวิตคุณก็เหมือน ต้องให้เขาอะ ต้องให้ขอเขามาขอความช่วยเหลือก็ต้องให้เนี่ย มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาเกาะมาแทะคุณเลยเนี่ย เขาไม่มีอะไรเลยร่อนจ้อนเนี่ย เขาร่อนจ้อนเนี่ย มันเหมือนเราให้เขาไปเราก็ปลงให้เขาแก้ขัดแก้เหมือนให้หยิบให้ยืมให้อะไรแล้วแต่การเงินน่ะให้เขามั่งถึงมีน้อยก็ต้องแบ่งต้องปันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตัวคุณมีความสำเร็จการเงินการทองคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติโชคลาภคนที่เป็นนักบุญนักบวชหรือว่าคนที่เหมือนใจใฝ่ธรรมะไหว้พระสวดมนต์หรือทำอะไรเนี่ยตัวคุณเนี่ยได้มีมีพลังดีๆมาอยู่แล้วเปิดการเงินการทองเปิดชีวิตไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ตกทุกข์ได้ยากวันนี้มีคุณแก้ไขเรื่องพลังกรรมที่คนเบียดเบียนเนี่ยอันเนี้ยนะคะคุณสร้างพลังบุญว่าโอ้โห โชคลาภลาภลอยมาแบบไม่รู้ตัวนะคะคนเกิดวันศุกร์บางทีนะคะบางทีได้ลาภอย่างการเสี่ยงโชคเนื้ออะไรลาภลอยมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวลาภก้อนใหญ่เลยตัวคุณก็เหมือนว่าคุณไหว้พระสวดมนต์คุณ คนเกิดวันศุกร์อะถ้าคุณได้เหมือนว่า ถวายน้ำพระในบ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้ดีทำบุญใส่บาตรทำให้พ่อให้แม่อะไรทำนองเนี้ยคุณจะได้สิ่งที่ดีๆนะคะจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะคือโชคดีข่าวดีจะได้รับของดีของกำนันนะคะวันนี้ถือเป็นวันโชคดีของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้ ลาภ ลอยหนึ่งเหรียญลาภลอยการเงินเปิดนะจะมีโชคมีลาภจะถูกหวยรวยรางวัลหรือว่าจะมีโชคลาภลาภลอยเงินจะเข้าบ้านนะคะการงานก็เข้มแข็งขึ้นคุณมีความเข้มแข็งนะถึงจะที่รกที่ร้างคุณก็ฝ่าฟันเดินไปได้เรือสีธงช้างหนึ่งคทาเนี่ยคือการงานนะคะคุณบางทีมาจะมีเรื่องที่คุณมีพลังที่หายเหน็ดหายเหนื่อยมีกำลังพยามีทางคนเปิดทางให้มีความเข้มแข็งนะคะแต่คุณน่ะ ทำอะไรไปเหมือนเป็นผู้นำแบกภาระเรื่องการงานคุณแบกบางครั้งก็อยากจะท้อใจนะคะแต่คุณก็ผ่านไปด้วยดีเพราะคุณมีเงาคุณมีมีเงามีเงามาช่วยไม่ใช่ตัวคนเดียวจะทำอะไรทำไมมันผ่านพ้นไปได้แปดคทาเนี่ยคืนคุณแบกไว้หนักอยู่ดีคนก็มาช่วยคุณแบกสักสี่คทาอย่างเงี้ยคือมีสิ่งดีๆเปิดสิ่งดีๆเข้ามาเรื่องการเรื่องงานคุณจะได้ความสำเร็จนะคะคุณจะหายเหนื่อยบางทีก็มีมีที่สิ่งที่คุณไม่เห็นตัวตนน่ะคุณเชื่อไหม ที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยเขาจะทำให้คุณน่ะ ดีขึ้นในเรื่องการงานวันนี้คุณถ้าได้รับได้ฟังคุณก็ทำคิดอ่านให้ออกคนมีโชคมีลาภคนดวงจะเปิดคุณจะอ่านออกว่าเป็นแบบไหนนะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ